อันนี้ก็อีกงานหนึ่งนะครับ บักเหนียวปิ้งบักเหนียวปิ้ง อันนี้ใส่ถั่วเหลือง อันนี้ข้าวเหนียวมุนแล้ว ดูวิธีการห่อ นำเสนอโดยอีแม่
สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ผู้สูงอายุเท่านั้นถึงจะทำได้
เดี๋ยวระวังผู้อ่อนอายุจะไม่ได้กินนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว slow motion ใหม่ slow motion ใหม่วะ
slow motion เลย
เดี๋ยวทำใหม่
ก็รออันใหม่วะเออที่บอก slow
อ๋อ ก็มันเสียเวลาเนาะมันยาว เอานี่ก็ต่อนี่ก็ได้ทำเป็นก๋วยเดี๋ยวครับแล้วก็เอา เอาข้าวเหนียวยัดยัดไป ยัดหลายยัดหน่อยก็แล้วแต่ความชอบของใครของมัน ใส่อยากได้หลายได้หน่อยก็ ใส่เอาตามใจชอบ ทำกินเองบ่ได้ทำขายคันทำขายนี่ต้องอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่ว่าว่าขาย ขายขายอยู่
อันอันอันนี้อันนี้ทำกินเองก็เลย ไม่ไม่ไม่เน้นขนาด ทำขนาดตามใจชอบแต่ถ้าทำขายก็จะอีกขนาดนึง อันนี้ก็เป็นสินค้าภายในครอบครัวอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมีข้าวหลาม ที่ยังบ่ได้เลิกเผา รอเลิกก่อนถึงจะเผาได้ ได้ยังกันนี่ เอาผลงานมาโชว์เรื่องเด้อ
อะไร
เดี๋ยวผลงานมาโชว์อ่ะ อืมอันนี้ก็ เบื้องต้น ก็ยี่ห้อเป็นประมาณนี้แหละเป็นทรงกล้วย
ว่าถ่ายแล้ว
อ่าอันนี้คือการเริ่มต้น รับใบตองให้เป็นกล้วยก่อน
ไว้ไหวครูอ่ะ
อืม นี่น้อยสมัยนี้เขาใช้กล้วยบาดคูอยู่บ่
เสร็จแล้วเรื่องใหม่ครู
อืม แล้วก็เอาไม้กัดมากัด ไม้กัดกับไม้ทางมะพร้าวนี่แหละเด้อ ต้นทุนหาแถวบ้าน อืมเป็นเหนียวยัดใส่ยัด ที่ใส่ใส่ก่อนที่ใส่กันเหนียวก่อนหรือที่ใส่ใส่ตรงกลางก็แล้วแต่ ตามใจ คนทำ ยัดเข้าไปให้มันแน่นๆ เดี๋ยวกระพับ พับเสร็จแล้วก็กัด แล้วจอย